Honda X-ADV 750 ครับ มีการปรับโฉมใหม่ในปี 2024 นะครับสำหรับโมเดลปี 2025 เรียกว่าเป็นการปรับโฉมใหม่เนี่ยก็คงถูกครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะปรับในเรื่องของภาพลักษณ์ รูปลักษณ์ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานบางประการนะครับ โดยยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมครับ 2 สูบเรียง 750 ซีซี วันนี้ครับจะมาสรุปแบบไวๆสำหรับใครที่อยากรู้ว่าปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่อยากฟังรายละเอียดเจาะลึกกันนะครับคลิปนี้ครับ เคนจะลง detail การเปลี่ยนแปลงของ 2025 Honda X-ADV 750 ให้ได้ฟังกันครับ ไลค์ Subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ 2025 Honda X-ADV 750 นะครับ เป็นครั้งแรกของโลกที่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับ จะมีไฟหน้า Daytime Running Light ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ฝังมาในเส้นเดียวกันเลย ฝั่งรถยนต์เนี่ยมีเป็นปกติในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ในรถจักรยานยนต์นี่คือคันแรกของโลกครับ ที่มีไฟ Daytime Running Light ที่ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวครับ มีการเพิ่มระบบ Cruise Control เข้ามาครับ อัปเกรดเทคโนโลยี DCT หรือว่า Dual Clutch Transmission ครับ เพื่อให้ความต่อเนื่องความเนียนของการต่อเกียร์มากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะที่ย่านความเร็วต่ำและการออกตัว รวมถึงครับมีการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในงานตัวรถครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมแล้วครับ Honda x-ADV 750 Model Year 2025 ยังมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวัสดุที่ใช้กับตัวรถครับ โดยใช้วัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลครับ ทั้งในงานตัวถังนะครับ ในงานกล่องบรรจุต่างๆ รวมถึงครับ ชิวหน้าของเขาครับจะปรับเปลี่ยนวัสดุครับเป็นรีไซเคิลสังเคราะห์ครับ รวมถึงครับฟังก์ชันของการใช้งานชิวหน้า ยังมีการปรับฟังก์ชันการใช้งานใหม่ครับ ให้ปรับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยขั้นตอนเยอะมากและต้องใช้ 2 มือเรียกว่าต้องจอดปรับชิวหน้าเท่านั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ Honda x-ADV 750 ครับ ปรับชิวหน้าได้ง่ายๆ ด้วยการใช้มือซ้ายแค่ข้างเดียวด้วยซ้ำ การควบคุมสั่งการรถคันนี้ครับยังคงใช้คันเร่งไฟฟ้าแบบ Throttle by Wire ครับ โหมดการขับขี่ของตัวรถมี 4 รูปแบบพื้นฐานนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะทำหน้าที่สั่งการ preset ของ Power Engine Brake Control และก็ Traction Control หรือที่ทาง Honda เรียกว่า Honda Selectable Torque Control ครับ ทั้งหมดนี้นะครับ โดยเฉพาะ Traction Control เนี่ยมีการปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีความ smooth มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ และ Traction Control ของเขาปรับได้ 3 ระดับ รวมถึงปิดได้เลย เบาะนั่งของตัวรถครับ มีการปรับให้มีความ comfort หรือว่านุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมครับ ตัวเบาะนอกจาก redesign เบาะใหม่ให้นั่งได้สะดวกสบายมากขึ้น รวมถึงครับการวางเท้าถึงพื้นเนี่ยได้มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ยังมีการเพิ่มวัสดุยูรีเทนโฟมในตัวเบาะอีก 10%ครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยมีการ absorb ที่สบายมากขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนครับปรับทรงเบาะใหม่ก็จะนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นด้วย ใต้เบาะของ Honda X-ADV 750 ครับมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาด 22 ลิตรครับใต้เบาะนี้ครับมีช่องจ่ายไฟ USB-C นะครับแล้วก็สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับหรือจะซื้อ pouch นะครับกระเป๋าแยก partition มาใส่ของก็ทำได้ รวมถึงใครที่อยากได้ USB มาไว้ที่ handlebar เนี่ยในยุโรปเขาสามารถที่จะสั่งระบบช่องจ่ายไฟติดตั้งเพิ่มที่ handlebar ได้นะครับรวมถึงกล่องข้างและกล่องหลังเนี่ยในต่างประเทศนะครับ Honda x-adv 750 ที่ใช้ Smart Key นะครับเขาสามารถใช้ Smart Key เนี่ยนอกจากปลดล็อกรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ยยังใช้ในการปลดล็อกกล่องหลังและกล่องข้างได้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันนี้ในประเทศไทยไม่เคยมีการนำเข้ามาจัดจำหน่ายมาก่อนนะครับ เรือนไมล์ของรถคันนี้ครับยังคงใช้หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาด 5 นิ้วครับรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Honda RoadSync ครับทั้งใน Apple แล้วก็ Android ครับคันควบคุมสั่งการจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีการเรืองแสงในยามค่ำคืนด้วย รวมถึงครับในปีนี้ x-adv 750 ครับยังเปิดตัวพร้อมกับรุ่นพิเศษ Special Edition สีเหลืองสวยมากๆครับ นี่คือสรุปการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆครับใน 2025 Honda X-ADV 750 ครับคร่าวๆก็นานพอสมควรนะ เอาล่ะทีนี้ครับเคนจะมาเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าปรับตรงไหนเพิ่มขึ้นมานะครับในรายละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ Honda X-ADV นะครับเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่า World Premiere ตอนนั้นเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากๆเอามาเกสมาขับบนหิมะนะครับเมื่อปี 2017 เรียกว่าสร้างกระแสฮือฮาให้กับกลุ่ม Big Scooter มาก เมื่อก่อน Big Scooter เนี่ยโอเค Honda ไม่ขับสายพานเป็นขับโซ่ก็แปลกมากพอแล้วนะครับ ครั้งนี้การเปิดตัว XADV เนี่ยมาในแบบ Big Scooter Adventure นะครับ ซึ่งแตกต่างไปจากรถสกูตเตอร์ใน segment นะครับตอนนั้นเยอะมากๆเลยครับ ด้วยสไตล์แบบ Adventure ที่เน้นความคล่องแคล่วนะครับ ปราดเปรียวนะครับ และในปี 2021 เนี่ยเขามีการปรับโฉมนะครับ ยกระดับเครื่องยนต์ขึ้นมาเป็น 750 แล้วก็การปรับโฉมตั้งแต่ตอนนั้นครับ จนถึงปัจจุบันนี้ทำให้ Honda x-adv 750 เนี่ยมียอดขายสะสมแล้วเกือบ 80,000 คันทั่วโลกครับ จนปลายปี 2024 นะครับ กับการเปิดตัวในโมเดลปี 2025 ครับ Honda Big Bike นะครับเลือกที่จะทำตลาดในกลุ่มประเทศยุโรปก่อน ซึ่งในกลุ่มประเทศยุโรปอังกฤษเนี่ยมีการใช้รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม Big Scooter เพื่อใช้ในการ commute เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนะครับหรือระหว่างเมืองก็ตามที่แพร่หลายมากๆนะครับ มากันในเรื่องขุมพลังกันก่อนเลยนะครับ Honda x-adv 750 ครับยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงในส่วนของ mechanic เครื่องยนต์กลไกหรือว่าวิศวกรรมในรถคันนี้แต่อย่างใด เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 745 ซีซีครับขนาดกระบอกสูบนะครับคูณช่วงชักอยู่ที่ 77 คูณ 80 มิลลิเมตรครับเป็นเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ Single Overhead Camshaft ครับเครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 57.7 แรงม้าที่ 4,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตร ที่ 4,750 รอบต่อนาทีครับ เทคโนโลยีการจุดระเบิดครับจะเป็นองศาการจุดระเบิดที่ 270 องศานะครับก็จะให้แรง punch เนี่ยที่ต่อเนื่องนะครับไม่ตึงตังตึงตัง smooth ส่งกำลังได้ดีตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบปลายนี่คือจุดเด่นของการจุดระเบิดแบบ 270 องศาครับ แม้จะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในเชิงวิศวกรรมนะครับแต่เครื่องยนต์ 750 ซีซีลูกนี้ครับมีการพัฒนาแรงบิดในช่วงรอบต่ำกลางครับให้ smooth มากยิ่งขึ้นส่งกำลังได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับในเครื่องยนต์นี้นะครับหลายคนอาจจะกังวลว่าเครื่อง2สูบอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนเข้ามารบกวนเยอะแต่ว่า Honda ครับเขาได้ใส่ Twin Balancer เข้าไปครับซึ่ง Twin Balancer เนี่ยจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของการทำงานของเครื่องยนต์ในรอบที่สูงนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ย smooth ตลอดทุกย่านรอบเลย นอกเหนือไปจากนั้นนะครับทีมวิศวกรของทาง Honda ยังออกแบบให้เครื่องยนต์ลูกนี้ครับมีน้ำหนักที่เบาด้วยการลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นลงครับและใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์นะครับวัสดุต่างๆที่อยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยให้สูงสุดครับอย่างเช่น camshaft ของเครื่องยนต์ลูกนี้ครับยังทำหน้าที่ในการขับปั๊มน้ำด้วยแล้วก็ twin balancer เนี่ยจะมี balancer shaft ตัวหนึ่งครับทำหน้าที่ในการขับปั๊มน้ำมันเครื่องเพื่อลด part ที่ไม่จำเป็นออกจากเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีน้ำหนักเบาทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาและมีความคล่องแคล่วขึ้นไปตามกันด้วยถังน้ำมันครับขนาด 13.2 ลิตรครับ Honda เคลมว่าถังน้ำมันขนาดนี้สามารถขับเคลื่อนได้ไกลมากกว่า 360 กิโลเมตรครับและประหยัดน้ำมันสูงสุด 3.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP มากันถึงในด้านรูปลักษณ์บ้างนะครับหลังจากปี 2021 ที่มีการเปลี่ยนโฉมเนี่ยเอาจริงๆต้องบอกว่า Honda X-ADV ในไทยอ่ะตั้งแต่ปี 2017 ใช่ไหมมาปี 2021 จนถึงปัจจุบันเนี้ยการจองรถอ่ะไม่เคยแบบเดินเข้าไป Honda Big Bike แล้วมีรถสต็อกเลยนะตั้งแต่โฉม 2017 โฉม 2021 ครับ รอรถกันเป็นปีอย่างไวสุด 6 เดือนตอนนี้ไปปลายโมเดลแล้วเริ่มบอกว่ารอเดือน 2 เดือนก็ได้แล้วพี่นะครับบางคนต้องขายใบจองแบบมีมูลค่ากันเลยผมว่าใน model year 2025 น่าจะแบบเดียวกันเพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับ Honda X-ADV ใน model year 2025 ครับถูกนำดีไซน์ของปี 2021 เนี่ยมาต่อยอดและพัฒนาโดยทีม R&D Research and Development จากทีม Honda ในอิตาลีนะครับทำให้ดีไซน์ของตัวรถเห็นว่าลักษณะของเขาอาจจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนักแต่จะมีความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นมีเส้นสายที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็เส้นสายคมๆเหล่านี้ ต้องบอกว่ามีแรงบันดาลใจและมีลักษณะที่คล้ายกันกับกระดาษพับโอริกามิของญี่ปุ่นนะครับเส้นสายเฉียบคมต่างๆเนี่ยทำให้ตัวรถมันดูปราดเปรียวและพุ่งทะยานรวมถึงครับดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็จะรับกับไฟหน้าใหม่ของเขาที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย Daytime Running Light ของเขายังเป็นครั้งแรกในวงการรถจักรยานยนต์ของโลกใบนี้ครับที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวครับโคมไฟหน้าของเขานะครับจะถูกออกแบบ ดีไซน์ด้วยคอนเซปต์แบบ Blackout ครับ เทคนิคของทาง Honda ที่ทำให้ตัวโคมไฟหน้าเนี่ยดูกลืนไปกับตัวรถนะครับ และทำให้ไฟ Daytime Running Light ของตัวรถอ่ะมันดูโดดเด่น ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาทำให้เส้นสายของตัวรถเนี่ยดูคมดูลู่ไปทั้งหมดทั้งคันนะครับ body ของตัวรถใน model year 2025 ครับ มีการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในหลาย ๆ จุดเลย ตามนโยบายเพื่อสิ่งแวดล้อมและก็ความยั่งยืนของทาง Honda นะครับ Honda เลือกใช้วัสดุที่เรียกว่า Dura Bio นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าหรือว่างานตัวถังครับ วัสดุเหล่านี้ครับถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้เกิดการหมุนเวียนใช้วัสดุให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ทำขึ้นมาจากพลาสติกรีไซเคิลหรือว่าพลาสติกชีวมวลครับ เพื่อลดคาร์บอนในกระบวนการการผลิตให้มากที่สุดครับ มีชิ้นส่วนไหนกันบ้าง เรามาลงรายละเอียดกันนะครับ วัสดุอย่างกล่องเก็บสัมภาระใต้เบาะนะครับ หรือว่า Glove Box ของ Honda X-ADV 750 เนี่ย ถูกผลิตขึ้นจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลที่ใช้กันชนหน้าของรถยนต์ Honda ครับนำมารีไซเคิลเพื่อใช้เป็นกล่องเก็บสัมภาระและกล่องเก็บถุงมือหรือว่ากล่องที่อยู่ด้านข้างคอนโซลตัวรถนั่นเองครับ วัสดุโพลีโพไพลีนนะครับถูกนำมารีไซเคิลครับเพื่อใช้เป็นชิ้นส่วนฝา cover ต่างๆเนาะอย่างเช่น ฝาปิดถังน้ำมันนะครับแล้วก็ฝาปิดกล่อง Glove Box ซ้ายขวาพวกนี้จะใช้เป็นวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลย รวมถึงพลาสติกชีวมวล Dura Bio ครับนำมาเป็นชุดสเกิร์ตของตัวรถนะครับ แล้วก็ใช้เป็นวัสดุขึ้นรูปชิวหน้าของเขาด้วยครับ แล้วก็ Honda X-ADV 750 นะครับ นอกจากเป็นครั้งแรกของโลกที่มี Daytime Running Light ฝังไฟเลี้ยวแล้ว ยังเป็นครั้งแรกของโลกที่มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้วัสดุ Dura Bio ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในกระบวนการผลิตลงนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตตัวถังของรถด้วย มิติของตัวรถนะครับจะมีระยะจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ 820มิลลิเมตรครับ ตัวเบาะมีดีไซน์ใหม่นะครับ ปรับ redesign ของเขาเนี่ยทำให้วางเท้าแตะพื้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แฮนด์บาร์กว้าง 940มิลลิเมตรนะครับ ก็จะให้ทัศนวิสัยที่ดีและก็การ handling ที่มั่นใจ ตัวเบาะนั่งมีการเพิ่มยูรีเทนโฟมอีก 10%นั่งได้สบายมากขึ้นกว่าเดิมครับ ชิวหน้าเองครับ นอกจากใช้วัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลรักโลกแล้วเนี่ย ยังถูกปรับกลไกการดีไซน์ภายในใหม่ทั้งหมดครับ การปรับสูงต่ำเนี่ยจะปรับได้ 5 ระดับ เมื่อก่อนอาจจะปรับได้เยอะกว่านี้นะครับ ไกลเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้ปรับได้ 5 ระดับ ซึ่งสูงต่ำเนี่ยมีระยะทั้งหมดอยู่ที่ 139มิลลิเมตรครับ การปรับกลไกภายในของเขานะครับ จะช่วยลดขั้นตอนจากการปรับชิวหน้าในรุ่นก่อนหน้านี้ที่มีมากถึง 5 ขั้นตอน และต้องใช้มือ 2 ข้างเนี่ยเหลือเพียง 3 ขั้นตอน โดยใช้มือซ้ายแค่ข้างเดียว คือสามารถขับไปแล้วก็เปลี่ยนชิวหน้าได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาลองดูกันครับ แต่การใช้มือข้างเดียวในการปรับชิวหน้าได้เนี่ย เคนเดาเอาว่าน่าจะใช้ปรับตอนเราขับได้นะครับ ก็น่าจะหมุนล็อกนะครับ แต่ใช้มือข้างเดียวจากเมื่อก่อนเนี่ยต้องปล่อยมือสองข้างมาจับบางทีขี่ไปแล้วร้อนแล้วหนาว อยากปรับตอนขี่อย่างเงี้ย ก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นเดิมครับ Part ของการควบคุมนะครับหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 5 นิ้วที่เป็น TFT สีสีเนี่ยโอเคก็ยังไม่เป็น touchscreen ก็ยังไม่เป็น Apple CarPlay แบบใน Honda Africa Twin นะครับแต่มีการปรับปรุงให้สู้แสงได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับระหว่างหน้าจอ TFT นะครับที่เป็นหน้าจอ display ของเขากับ cover นะครับหรือว่าตัวพลาสติกเคลือบด้านนอกเนี้ย Honda เขามีการเพิ่มชั้นเรซินเข้าไปครับระหว่างหน้าจอแล้วก็หน้ากากของหน้าจอนะครับส่วนหนึ่งคือลดแสง flare ครับที่จะเกิดจากมุมสะท้อนในการรับแสงจากพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ปรับรูปแบบทำให้ผู้ขับขี่ครับสามารถมองหน้าจอได้คมชัดมากขึ้นกว่าเดิม สู้แสงมากกว่าเดิม สะท้อน flare ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีการปรับรูปแบบการมองเห็นนะครับได้หลากหลายรูปแบบรวมถึงรองรับการเชื่อมต่อ Honda Road Sync เพื่อนำทางนะครับควบคุมการเล่นเพลง รับสายวางสายโทรศัพท์และอื่นๆได้นะครับ ฟังก์ชันของ Road Sync เนี่ยก็ลองไปโหลดแอปพลิเคชันมาลองใช้กันดู หมวกกันน็อกต้องติดบลูทูธไว้ด้วยนะ Honda X-ADV ครับยังมีการเพิ่มระบบ Cruise Control ครับทำงานผสมผสานกับเทคโนโลยี Dual Clutch Transmission ครับทำให้ speed เนี่ยต่อเนื่องนะครับส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างไร้รอยต่อในการใช้งาน Cruise Control ครับสั่งการผ่านประกับที่ฝั่งขวานะครับซึ่งตรงนี้จะใช้ควบคุมทั้งการเปิดปิดระบบนะครับการเพิ่มลดความเร็วในลักษณะคล้ายกับตัว Africa Twin นั่นเองครับพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาด 22 ลิตรนะครับก็จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบ มีไฟส่องสว่างแบบ LED มีช่องจ่ายไฟ USB-C นะครับแล้วก็มีระบบ Honda Smart Key ในการเรียกรถนะครับล็อกรถปลดล็อกรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ครับรวมถึงในต่างประเทศเนี่ยคุณสามารถใช้ Smart Key ในการปลดล็อกกล่องหลังนะครับกล่องสัมภาระได้ด้วยนะครับ การขับขี่นะครับแล้วก็สั่งการรถคันนี้เนี่ยจะใช้คันเร่งแบบไฟฟ้านะครับหรือว่า throttle by wire สั่งงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยโหมดการขับขี่พื้นฐาน 4 รูปแบบของเขา Standard Sport Rain Gravel นะครับรวมถึงจะมีโหมด User มาให้ 1 โหมดนะครับทำให้ลูกค้าสามารถปรับการใช้งานได้เองครับไม่ว่าจะเป็น Power Engine Brake แล้วก็ตัว Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control ครับโดย Traction Control ของเขาปรับได้ 3 ระดับ แล้วก็เลือกเปิดปิดได้ ซึ่ง Traction Control ใน Model Year 2025 ครับ มีการปรับปรุงให้ทำงานได้ smooth มากขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Power นะครับ Traction Control Engine Brake Control เนี่ยจะปรับนะครับในระดับที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละโหมดนั้นน่ะคุณใช้โหมดอะไรอยู่ แต่ละโหมดจะมี preset ฟังก์ชันพวกนี้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ รวมถึงระบบ DCT ครับ หรือว่า Dual Clutch Transmission ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ของทาง Honda Big Bike ด้วย มีการพัฒนาให้ตอบสนองในช่วงออกตัวและความเร็วต่ำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม แบบเดียวกับใน Honda Africa Twin Model Year 2024 ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีความเนียนของ traction control มากขึ้น มีความเนียนของระบบ Dual Clutch Transmission ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ โดยลำดับการเปลี่ยนเกียร์ช้าเร็วนะครับ จะขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ที่คุณเลือก หรือแม้กระทั่งครับในโหมด User เนาะลูกค้าสามารถที่จะเลือกปรับรูปแบบการเปลี่ยนเกียร์ได้เองครับ ทั้ง 5 รูปแบบเลย เน้นตั้งแต่ความนุ่มนวลแบบขี่เรื่อยๆ สบายๆ หรือว่าอยากให้เปลี่ยนเกียร์แบบฉับไวดุดัน ลากบนทางกรวดทางทรายนะครับ ก็สามารถเลือกได้ในโหมด User ครับ แต่แต่ละโหมดนะครับที่มีอยู่ Standard Sport Rain Gravel เนี่ยก็จะมี preset ของระดับการเปลี่ยนเกียร์ที่เข้ากับโหมดนั้นๆเอาไว้อยู่แล้วด้วยครับ นอกจากนี้ครับผู้ขับขี่ครับสามารถเลือกระบบการเปลี่ยนเกียร์ได้ทั้งแบบ Auto Transmission หรือว่า Manual Transmission นะครับใครที่เคยใช้เคยเห็นก็จะรู้กันดีนะครับมีปุ่มอยู่ที่ประกับฝั่งขวา เลือกสลับระหว่าง Auto กับ Manual ถ้า Manual เนี่ยคุณก็จะสามารถใช้ Paddle Shift ที่ประกับฝั่งซ้ายในการ shift เกียร์บวกลบได้เองครับหรือแม้กระทั่งจริงๆในโหมด Auto คุณก็สามารถใช้ประกับที่ฝั่งซ้ายเนี่ยในการ shift เกียร์ลงเองได้ เพิ่มเกียร์ขึ้นเองได้นะครับแต่ระบบเขาก็จะ สั่งการอัตโนมัติเองหลังจากนั้นด้วยนะครับแต่ละโหมดก็จะมีความเนียนที่ยอดเยี่ยมในการต่อเกียร์นะครับรอยต่อของระบบเกียร์เนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่รู้สึกเลย รวมถึงครับความเนียนเนี่ยใน DCT ถ้าเทียบกับ generation แรกมาจนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า DCT ของ Honda พัฒนาไปไกลมากๆนะครับมีรอยต่อที่น้อยลงมากๆครับรวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาทำให้ระบบของรถเนี่ยเรียนรู้ได้ว่าตอนนี้เราเข้าโค้งอยู่ ตอนนี้เราใช้คันเร่งแบบไหน ตัวรถเอียงอยู่หรือเปล่า จะไม่มีการเตะเกียร์เวอร์วืดๆนะครับเหมือนใน generation แรกๆครับแล้วก็ส่งกำลังได้ต่อเนื่องทุกสภาวะการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมครับ ที่สำคัญเลย DCT เนี่ยจะช่วยให้ชุดเกียร์ของคุณเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าในการต่อเกียร์เนี่ยมันจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย เพราะว่าระบบสมองกลของเขาจะคิดในการเปลี่ยนเกียร์ให้ทั้งหมดครับ โครงสร้างของรถคันนี้ครับเป็นเฟรมแบบ Tubular Steel Diamond Frame นะครับตัวเฟรมเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดที่กระทัดรัดครับแต่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีพื้นที่ใต้เบาะที่สูงที่สุดนะครับในตัวถังที่ปราดเปรียวของเขา ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 1,590 มิลลิเมตรครับ มุม rake นะครับองศา trail ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ 27 องศานะครับแล้วก็ 104 มิลลิเมตรครับมีการออกแบบจุดนี้มาเพื่อให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมในสภาวะการจราจรที่คับคั่งด้วย ซึ่งจุดนี้เคนยืนยันได้เลยว่า X-ADV เนี่ยจะโฉมไหนก็ตามที่เคยขับมา ขี่ในเมืองเนี่ยมุดคล่องตัวมากๆ ทั้งเรื่องของพละกำลังความต่อเนื่องของเกียร์ DCT ครับและความคล่องตัวของรถ Handlebar ยาวๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้แคบเกินไปนะ มุดฝ่าการจราจรได้สบายๆเลย แม้ว่ารถจะมีน้ำหนักตัวอยู่ถึง 237 กิโลกรัมก็ตามครับ ระบบการสะเทือนของรถคันนี้ครับได้โช้คหน้าหัวกลับ 41 มิลลิเมตรนะครับมีระยะยุบอยู่ที่ 153 มิลลิเมตรโช้คหลังเดี่ยว Pro Link นะครับระยะยุบ 150 มิลลิเมตรก็สามารถปรับค่า Spring Preload แล้วก็ค่า rebound ของระบบการสะเทือนได้ swing arm ของรถคันนี้เป็น swing arm รูปตัว U นะครับเป็น swing arm อลูมิเนียมล้อหน้าขนาด 17 นิ้วครับยาง 120/70 ล้อหลัง 15 นิ้วครับยาง 160/60 ได้เบรกหน้าเป็น Radial Mount Caliper 4 ลูกสูบครับจานเบรก 296 มิลลิเมตร ABS ทำงานแบบ Dual Channel ด้วย หลายคนได้เห็นนะครับรูปร่างหน้าตาของ Honda X-ADV 750 มาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันดูสปอร์ตมันดูโฉบเฉี่ยวมันดูพุ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีเส้นสายนะครับที่เฉียบคมมากขึ้นนะมีมิติที่ดูแล้วรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยน่ามองมากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะบริเวณ panel ด้านข้างของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นด้านหน้าชิ้น body ชิ้นท้ายรถเนี่ยมันจะมีสันมีเหลี่ยมมีคมที่เหมือนที่เคนบอกไปตอนต้นคือเหมือนกระดาษพับโอริกามิของญี่ปุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็สวยงามมากๆครับตอนนี้ Honda เปิดตัวมาเนี่ยก็จะมีสีเทานะครับสีดำสีขาวเนาะแล้วก็จะมีสีพิเศษก็คือสีเหลืองที่เป็น Special Edition ครับแล้วก็ในยุโรปเนี่ยเขาจะเปิดตัวพร้อมชุดแต่งนะไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าสูงนะครับการ์ดแฮนด์ที่เป็นการ์ดแฮนด์ฝังไปในประกับแฮนด์นะครับไม่ใช่การ์ดแฮนด์ลอยที่แถมมากับตัวรถมีเหล็กกันล้มนะครับมีเรื่องของไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้กล่องข้างกล่องหลังติดตั้งมาให้แบบครบถ้วนครบครันนะครับรวมถึงกระเป๋าสำหรับวางที่ด้านหลังคอนโซลด้วย Honda X-ADV 750 นะครับคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวแล้วก็โชว์ตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่งาน EICMA ในอิตาลีครับปี 2024 นี้ส่วนในประเทศไทยจะมีการเปิดตัวและทำการตลาดเมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนว่าอย่างไวก็คงต้องเป็นต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับสำหรับโมเดลที่ขายดีรอคิวกันนานแบบครึ่งปีข้ามปีแบบนี้ครับใครที่ยังลังเลอยู่กับ Honda x-ADV 750 นะครับไปหา dealer คุณเดี๋ยวนี้ไปหาเซลล์ที่คุณสนิทรู้จักนะครับแล้วก็บอกเขาเลยว่าฉันจะจอง X-ADV ใหม่นะครับเพื่อไม่ให้คิวของคุณเนี่ยถูกยกไปเป็นอีกครึ่งปีปีหน้านะหลายคนที่เคยใช้ X-ADV หลายคนที่เคยติดตามข่าวของ X-ADV จะรู้กันดีว่ามันรอคิวจองกันระดับแบบอย่างไวคือครึ่งปีจริงๆอย่างนานคือเป็นปี2ปีเลยนะครับกว่าที่จะได้รถกันเพราะว่า x-adv 750 ครับในราคาค่าตัวของเขาเนี่ยนอกจากความเจ๋งต่างๆแล้วเขายังถูกประกอบขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยสำหรับสเปคที่ขายในประเทศเรานะครับไหนจะยาง tubeless อีกนะครับล้อซี่ลวดแบบ tubeless เนี่ยก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ใช้งานเดินทางว่าจะหาร้านปะยางได้ง่ายๆอย่างแน่นอนแต่ถ้าใครที่ใช้รุ่นโฉมปัจจุบันอยู่นะครับเคนก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงๆว่า shape ของเขาอะครับหน้าตารูปลักษณ์อะยังมีความเหมือนเดิมอยู่สัก 70% อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็จะมีการเปลี่ยน part body ที่สันคมมากขึ้น ดีไซน์เบาะที่ดูเท่ดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ไฟหน้าที่ดูพุ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือเอาจริงๆเนี่ยสำหรับเคนก็ยังรู้สึกว่าโฉมแรกของ X-ADV ก็ยังสวยอยู่ด้วยนะ แล้วก็อย่างหนึ่ง x-adv 750 นะครับ จริงๆไม่ต้อง 750 ก็ได้ตั้งแต่โฉมแรกอะราคาขายต่อมือ2อะแข็งมากๆนะ ทุกวันนี้โฉมแรกยัง 300,000 อยู่เลยอะไม่เคยลงเลยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใน 2025 Honda x-adv 750 คอมเมนต์บอกกันหน่อย สวยไหม ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คนที่ใช้อยู่อยากเปลี่ยนหรือเปล่า ยิ่งช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้ว น่าเอาไปขี่เที่ยวซะเหลือเกินเนี่ยนะครับ อยากเอา x adv 750 ไปขี่เที่ยวที่ไหน คอมเมนต์บอกกันได้ครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์ Subscribe ครับ สวัสดีครับ